ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิงห์โร ขอโอกาสท่านพระครูโสทัศน์วราภิรมย์ เจ้าวาดวัดเจริญศิลป์ ขอโอกาสท่านพระครู waradham สุนทร เจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป คณะสงฆ์ที่มาเข้าสอบในวันนี้ทุกรูปด้วยความเคารพ วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ หลายคนมีรอยยิ้มแล้ว เสร็จวันนี้ก็เสร็จแล้ว วันนี้สอบวิชา วินัย วินัยก็คือ สิ่งที่เราจะต้องรู้และต้องรักษาปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย เป็นกฎหมายของพระว่าง่ายๆ พระอยู่ยากอยู่เด้ เฮ็ดหยังก็จะผิดไปหมดนะ เฮ็ดหยังก็จะผิดไปหมด เรื่องวินัยก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องรู้และก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง โดยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พาปฏิบัติมานั่นแหละ ใจเฮาว่าบ่ผิด เรามั่นใจว่ามันถูกต้องแล้วก็ทำ ไม่ถูกต้องก็ไม่ทำ ยกตัวอย่างเช่น พระขับรถผิดไหม อาบัติไหม ข้อไหน ผิดอาบัติข้อไหนหรือไม่ผิด หรือผิดธรรมะข้อไหน อย่างเงี้ยเราต้องรู้ เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ ตอนนี้เวลาเที่ยงสามสิบห้านาทีก็คงจะเข้าสู่พิธีเปิดห้องสอบ ครับ ตอนนี้ขอกราบนิมนต์ท่านพระครู waradham สุนทร เจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์ได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประกอบพิธีเปิดห้องสอบ รวมทั้ง นำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยกราบนิมนต์ครับ พวกเรายืนขึ้น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา บุ
พุ
ทธัง
ทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขา
โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปัน
โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ในการนี้กราบนิมนต์ท่าน เจ้าคณะอำเภอได้เมตตาให้โอวาทและให้คำแนะนำกับผู้ที่เข้าสอบกราบนิมนต์ครับ
ขอถวายความเคารพ พระครูโสรัตน์วราภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดเจริญศิลป์และถวายความเคารพ แด่พระสังฆาธิการผู้เป็นกรรมการในการสอบนักธรรมสนามหลวง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วันนี้ตรงกับวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสอบวันสุดท้ายของการสอบ วัดความรู้นักธรรมชั้นตรี พร้อมกันทั่วราชอาณาจักร วันนี้เป็นวันสอบสุดท้ายเป็นวิชา วินัย วิชาวินัยท่านจะได้กล่าวถึง เรื่อง เกี่ยวกับข้อที่พระพุทธเจ้า ให้งดเว้น ท่านไม่ได้ห้าม ให้งดเว้น ก็เหมือนศีลนั่นแหละศีล ตัวหลักๆของศีลจริงๆศีลที่ ทำให้คนอยู่ในสังคมเดียวกันอยู่ในความร่มเย็นเป็นสุข ผู้มีกำลังมากไม่ได้ข่มเหงผู้มีกำลังน้อยเพราะว่ามีศีลมี ข้อปฏิบัติที่บังคับไว้อยู่ ของพระภิกษุสามเณรท่านเรียกว่าพระวินัย แต่ถ้าของของโลกเขาเขาก็เรียกว่าศีล ถ้าผู้ที่ ถ้าอยู่ในสังคมอีกแบบหนึ่งเขาก็เรียกว่ากฎหมาย มี มีความถ้าใครทำละเมิดกฎหมายละเมิดบัญญัติไว้ก็มีความผิดตาม ความผิดละหุโทษหรือครุโทษ มีการกำหนด กฎเกณฑ์ในการลงโทษ ท่านเรียกว่าเป็นกฎหมายของทางโลกเขา แต่ว่าของพระพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้เพื่อให้สังคมคณะสงฆ์นี้อยู่อยู่ ร่มเย็นเป็นสุขและประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดศรัทธาปสาทะความเลื่อมใสแก่พุทธศาสนิกชนนั้น ท่านได้บัญญัติไว้ของพระภิกษุมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท ของภิกษุณีในสมัยนั้น ได้กล่าวถึงภิกษุณีเป็นนักบวชผู้หญิง ผู้หญิงนี่มีความมี ข้อกำหนดมากท่านเรียกว่าภิกษุณี ภิกษุณีที่เกิดมาในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านก็คงจะมี ญาณทัศนะที่มองเห็นได้ไกลได้กว้างได้ไกล ผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชาย ภิกษุณีจะอยู่ในอาวาสอยู่ในวัดที่ไม่มีพระภิกษุก็ไม่ได้ มีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมด มันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ท่านไม่ใช่ว่าท่านกีดกันเรื่อง เพศหรือสิทธิมนุษยชนอย่างที่คนทุกวันนี้เขาเข้าใจไม่ใช่อย่างนั้น ทีนี้พระพุทธเจ้าเราได้บัญญัติพระ พระวินัยเกี่ยวกับของพระเนี่ย ตั้งเกี่ยวกับพระภิกษุณีของพระภิกษุสงฆ์กับภิกษุณีที่จะได้เกี่ยวข้องกันเนี่ย มากมาย ถ้าจะนับกันจริงๆแล้ว ก็หนึ่งร้อยห้าสิบสิกขาบท มีบางสำนักท่านก็สวดปฏิโมกข์แค่นั้นก็มีมันเป็นอย่างนั้นแต่ มันจะมีคำคำหนึ่งอยู่ หลังที่ก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพานท่านก็บอกไว้ให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยถ้าสิกขาบทใด ที่จะควรถอดถอนก็ถอดถอนได้ไปเถอะท่านว่าอย่างนั้นแต่สำหรับพระเถระของเรานี่เรียกว่า เถรวาทเป็นโอวาทของพระเถระปฏิบัติสืบเนื่องสืบต่อกันมาไม่ได้เกี่ยวกับ อันนั้นท่านก็เลยไม่ไม่ยกเว้นไม่ยกเว้นก็ต้องได้สวดได้สวดพระปฏิโมกข์ ทุกสิบห้าวันต้องรวมกันฟังพระปฏิโมกข์จะเป็นภาษาบาลีที่เราได้เคย ทำได้เคยเห็นได้เคยประพฤติปฏิบัติมาทุกสิบห้าวันได้รวมกัน เพื่อความสามัคคี เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฟังพระวินัยอันเดียวกันท่านว่าอย่างนั้นท่านว่าเป็นสังวาสเดียวกัน พระพระบรมศาสดาท่านวางแบบไว้อย่างนั้น ท่านมอบงานทั้งหมดให้คณะสงฆ์ คณะสงฆ์ในพระธรรมวินัยก็มีสี่รูปขึ้นไป ในสี่รูปนี้จะทำอะไรได้บ้าง ห้ารูปจะทำอะไรได้บ้าง จตุวรรค ปัญจวรรค ทศวรรค วีสติวรรค มีอยู่ยี่สิบรูปนี้ทำอะไรบ้าง เกี่ยวกับพระวินัยทั้งนั้นเลย ท่านจะได้สอบถามที่เราได้ร่ำเรียนมา ทั้งพรรษาได้อ่านได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ได้อ่านในตำรับตำรับตำรามา วันนี้ท่านก็จะได้ถาม ได้สอบถามเพื่อความเข้าใจ วันนี้เป็นวันสุดท้าย ปกติก็ที่ผ่านมาทั้งสองวันท่านออกข้อสอบมา ตอนแรก ก็นึกว่า นึกว่าไม่ใช่คำถาม มันมีนิดเดียว มีนิดเดียว ไม่ถึงคืบด้วยซ้ำมั้ง แต่ก่อนนี้ก็เต็มหน้า เต็มหน้า เต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ เนี่ย แต่ว่าทุกวันนี้น้อยลงไปอย่างที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็ ง่ายมาก ถ้าใครเคยอ่าน วันที่ วันที่ก่อนที่เราจะเปิดสอบเนี่ย เราก็มีการติวเข้มอยู่ที่นี่ ท่านอาจารย์มหาท่านก็ได้ติวเข้มอธิบายให้ฟัง โดนตั้งสองสามข้อเนี่ย โดนตั้งสองสามข้อที่ท่านให้มา เป็นอย่างนั้นไม่ยากหรอก วันนี้ก็เกี่ยวกับพระวินัย ก็ ขอขอบพระคุณ ท่านกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง หรือขออนุโมทนาใน การ สนับสนุน หรือเป็นผลประโยชน์ของตัวเองของพระภิกษุนวกะ ภิกษุสามเณรที่เป็นนวกะ เป็นผู้ใหม่ในพุทธศาสนา ท่านก็วัดภูมิความรู้ในชั้นนวกะภูมิ ชั้นนวชั้นนวกะภูมิ ท่านเรียงตามลำดับ ถ้านวกะนี่ก็ถึงห้า หนึ่งพรรษาถึงห้าพรรษาเรียกว่านวกะ จากหกพรรษาถึงสิบพรรษาเรียกว่ามัชฌิมะ มัชฌิมะคือปานกลาง ปานกลางนี่ทำ นวกะนี่คือเป็นผู้ใหม่ มัชฌิมะนี่คือปานกลาง คือปานกลางนี่ก็ จะไม่เหมือนพระเถระ ถ้าสิบปีสิบพรรษาขึ้นไปเรียกว่าพระเถระ ท่านก็มีข้อบัญญัติข้อกำหนดกฎเกณฑ์ไว้เยอะแยะ ในห้าพรรษานี้ต้องอยู่กับพระอาจารย์ อยู่กับพระอุปัชฌาย์อาจารย์ ฝึกปรืออบรมสั่งสอน เรื่องเกี่ยวกับจัน จริยวัตรต่างๆ หรือพระธรรมพระวินัย ให้เข้าใจให้ศึกษา ให้ศึกษาเอาใจใส่เรียนรู้ ท่านสอบวัดความรู้ปีละครั้ง แต่เราต้องเราต้องศึกษาทุกทุกวัน เราต้องศึกษาทุกวัน เพราะว่าเราได้ปฏิบัติทุกวัน อันนี้มันจะเป็นแนวทาง ถ้าเราทำถูกต้องแล้วจะไม่มีความวิปฏิสารเดือดร้อนใจภายหลัง ถ้าเราไปอ่าน เจอทีหลังหรือเราไปนั่นทำนั่นทำนี่ อย่างมันมีตัวอย่างของพระภิกษุที่ว่าบวชทีหลังเพื่อน ดีแล้วพระบรมศาสดาปรินิพพานไปแล้วจะไม่ได้มีใครบัญญัติว่าอันนั้นผิดอันนี้ถูก เราจะทำอะไรก็ทำได้เรียกว่าความเห็นผิด อันนี้ก็เหมือนกันท่านก็บัญญัติไว้ เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามเพื่อความสงบสุขเรียบร้อย เราก็ต้องรู้ของเราซะก่อนถึงจะได้รู้ของคนอื่น อย่างศีลของภิกษุณีอย่างนี้ ศีลของภิกษุณีเนี่ยจะไปอยู่ในนักธรรมชั้นโทหรือชั้นเอกท่านจะถามเกี่ยวกับภิกษุณี ที่เกี่ยวข้องกันถึงภิกษุณีไม่มีแต่ ในความใน ในหลักการในเหตุผล ที่ท่านว่าไว้อาจจะมีคน อาจจะมีคนสงสัยหรือยังไงเราจะได้เรียนรู้ได้ศึกษาต่อไปในชั้นต่อๆไป เพราะว่า บางทีอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็ปรากฏขึ้นมา คนก็เข้าใจผิดว่าเป็นเป็นภิกษุณีจริงๆภิกษุณีในเถรวาทนี่ขาด สิ้น ไปนานแล้วเพราะว่า อย่างประวัตินีหรือผู้ที่จะให้การอุปสมบทแก่ภิกษุณีเนี่ย ท่านบัญญัติไว้เนี่ย สองปีถึงบวชได้ได้รูปหนึ่งได้ภิกษุณีรูปหนึ่ง ภิกษุณี จากสามเณรีนี่รักษาสิกขาบทสิบก็จริง แต่หลังจากนั้นอายุสิบแปดปีจะครบยี่สิบปีบริบูรณ์ ต้องรักษาสิกขาบทหก ไปถึงหกสิกขาบทแค่นั้นเอง นับไปเลยสองปีอยู่ดูแลกัน ถ้าวันจะครบสองปีในวันพรุ่งนี้วันนี้ไปฉันข้าวเลยเที่ยงซะ ก็ได้นับนับต้องนับใหม่เป็นอย่างนั้นเรียกว่านางสิกขมานา มันเป็นของละเอียดอ่อนถ้ามีความรู้มีความมีวิริยะความเพียร อ่านหนังสือเกี่ยวกับ บุพสิกขาวรรณนา ท่านจะพูดกล่าวไว้ทั้งหมดเลยใครเป็นคนทำก่อนเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าจะเป็นยังไง อะไรทุกๆอย่างจะอยู่ในนั้นเล่มใหญ่ขนาดนี้ถ้าใครอ่านจบนั้นจะได้เข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งธรรมทั้งวินัย และการจะอยู่ในโลกนี้ ถ้าใครอ่านจบนะจะจะเข้าใจจะเข้าใจเพราะว่าบางอย่างบางอย่างที่ท่านบัญญัติไว้บัญญัติตามกาลตามเวลาอย่างที่หลวงพ่อเคย ตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรมีคนเถียงกันแล้ว สมัยนั้นก็ยังการศึกษาก็มีน้อย หนังสือที่จะเรียน ศึกษาพระธรรมวินัยนี้ต้องไปต้องไปหาซื้อไปหา ต้องการที่อำเภอสว่างแดนดินหรืออำเภอหรือจังหวัดอุดรธานีถึงจะมีร้านขายนะขายหนังสือสำหรับเรียน มันไม่สะดวกสบายง่ายเหมือนทุกวันนี้ สมัยนั้น ยังมีการเถียงกันอยู่ ว่า การ ไอเรื่องเกี่ยวกับสรงน้ำเนี่ย เพราะว่าในพระวินัยท่านให้ ถ้าไม่ครบสิบห้าวัน ทำไมถึงไปอาบไปอาบน้ำไปสรงน้ำไม่ได้ ถ้าเป็นเมืองเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนเนี่ยถ้าไม่อาบถึงสิบห้าวันเนี่ยย่างกายบ่ได้สันแห่งอิมนที่นี่เนี่ย เห็นสันเด้แห่งอิมนก็เห็น นั่นแหละ คือมัน อันนั้นท่านบัญญัติไว้เพราะมันมีเหตุมีต้นเหตุพระเจ้าพิมพิสารจะลงไปสรงน้ำที่ อะไรที่เมืองอินเดียน่ะที่เขาแบ่งตามชนชั้นน้ำจะไหลลงมา จะไปสรงสนานเมื่อไหร่ก็มีแต่พระภิกษุสงฆ์มีแต่พระคุณเจ้าท่านเคารพพระภิกษุสงฆ์มากภิกษุสามเณรท่านเคารพมากพระเจ้าพิมพิสาร ไปสง ก็ ไปเจอตั้งแต่พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าก็สรงน้ำทุกวันทุกวันไม่ขึ้นมาสักทีก็เลยไม่ได้สรง จนค่ำจะเข้าเมืองก็ไม่ได้ประตูเมืองเขาปิด ใครจะเข้าไปก็ไม่ได้ถ้าถึงเวลาแล้วเขาก็ปิดประตูเมืองก็เลยเป็นเหตุเป็นเหตุท่านก็เลยบัญญัติ อ่า สิบห้าวันถึงให้พระไปสรงน้ำอยู่ตรงนั้น นี่นี่คือต้นเหตุของของของการบัญญัติพระวินัย ที่ท่านได้บัญญัติลงแล้วเราจะไปยกเลิกก็ไม่ได้จะไปถอนก็ไม่ได้ทีนี้ อ่ามันเป็นอย่างนั้นถ้าเราไปอยู่ในประเทศที่หนาวๆอย่างประเทศอังกฤษอย่างนี้อย่างประเทศอเมริกาที่อยู่ในโซนหนาวๆเนี่ย ยี่สิบวันไม่อาบก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันหนาว เหงื่อก็ไม่ออกเป็นอย่างนั้นเป็นต้นนั่นดิ อันพระวินัยของพระมันจะเป็นอย่างนั้น เราต้องเข้าใจต้องศึกษาพระสมัยนั้นยังเถียงกันอยู่นะยังเถียงกันอยู่บางรูปเนี่ยไม่ซักผ้าถึงสิบห้าวันเนี่ยเออเดินใกล้ไม่ได้เราไป นั่งทำวัดสวดมนต์ด้วยเนี่ยไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น เราต้องเข้าใจในเจตนารมณ์ของท่านแล้วก็ดูดู คนที่ทำก่อนเรียกว่าอาทิกมิกะ ในในในบทของพระวินัย อ่าก็เพราะฉะนั้นก็ขอฝากให้ก็ขออนุโมทนาขอขอบคุณในพระภิกษุสามเณรที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ที่ได้ มาสอบวันนี้ก็ไม่ได้จะเอาใบประกาศอย่างเดียวท่านมาวัดความรู้ความรู้เรา มีแค่นี้แล้วนะปีนี้ท่านก็จะให้ใบประกาศมา จะเอาความรู้ว่าเออข้าพเจ้าได้ใบประกาศแล้วนะเอาไปอวดก็ไม่ได้เพราะว่าความรู้อย่างอื่นเรายังไม่มี เราก็ต้องมีวิริยะมีอุตสาหะมีความพยายาม อย่างความทรงจำดีๆอย่างพี่เนนเนี่ยเอาเลยสวดมนต์ทำวัด ให้มันขยันขันแข็งอะไรเข้าไปให้มันหมดภาระหน้าที่ตรงนี้ อย่างที่พระภิกษุสามเณรที่ ครูบาอาจารย์ได้เอาใจใส่พาทำวัดสวดมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่อธิบาย ฝึกปรืออบรมสั่งสอนเราก็ทำตามเรามีความเกรงอกเกรงใจแล้วเราจะได้ผลในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าได้ผลแล้วทีนี้ เป็นพระภิกษุพระเถระมา มันจะมีเรื่องต่างๆที่เข้ามาให้เราได้รับได้ได้รับผิดได้รับชอบทีนี้ รับภาระธุระพระศาสนาไปเหมือนที่หลวงพ่อทำเนี่ย แต่ก่อนก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ก็คิดว่าจะนั้นอยู่เป็น อ่าอยู่เป็นลูกวัดดีกว่าเพราะภาระธุระอะไรก็ไม่มีเราจะเรียนเขียนอ่านอะไรท่องหนังสือท่องปฏิโมกข์หนังสือเอกเทศสวดมนต์ให้จบเลย เอาอย่างนั้นดีกว่าเพราะเมื่อเรามี เรามีอายุมีมีอายุพรรษาการไปบุญมาวาสนาส่ง ยังไม่ได้ศึกหาลาเพศไปถ้าศึกหาลาเพศไปแล้วก็ยังได้เป็นได้ยังได้เป็นทิศเขาเรียกทิศเรียกเสียงได้สม สมภูมิว่างั้นเถอะจะพาเขาทำ นำไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีลถวายทานก็ยังได้เป็นอย่างนั้นการบวชไม่ใช่ธรรมดามันเป็นการช่วงหนึ่งของชีวิตอย่างไปไปเป็นทหารก็ตั้งสองปี เป็นพระภิกษุเอาสักสองปีนะก็ยังดีอยู่ยังดีเพราะว่าจะได้เป็นคนสุขกับเขาบ้าง จะได้เรียนรู้จะได้ศึกษาจะได้อดทนความอดทนนี้เป็นยังไงการฉันไม่ได้กินข้าวมื้อนึงนี่ไม่ตายเรา พระภิกษุสามเณรในประเทศไทยนี่ลดภาระของเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจประเทศไปแต่ละ แต่ละปีเนี่ยสามแสนสี่แสนรูปทั้ง แม่ขาวแม่ชีด้วย ลดภาระของระบบเศรษฐกิจลงไปเนี่ยตั้งได้ตั้งเยอะได้ได้ตั้งเยอะเพราะว่าเราทานมื้อเดียวฉันมื้อเดียวใช้ทรัพยากรของโลกเนี่ยน้อยน้อยที่สุด มันเป็นอย่างนั้น เราจะได้รู้เราจะได้เรียนรู้ถึงความอดทนว่าจะได้เป็นคนดีในสังคมต่อไปถ้าเป็นพระภิกษุสามเณร ที่ดีต่อไปในอนาคตก็จะเป็นผู้นำเป็นผู้ นั่นได้อบรมสั่งสอนญาติโยมต่อไปจนกว่าจะ สิ้นอายุไข มันเป็นอย่างนั้นการเป็นอยู่ของมนุษย์ เราต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องมีศึกษาต้องมีศึกษาหรือศิกขา ตามตามคำของภาษาที่เขาใช้กัน เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาทุกท่านได้ทำข้อสอบให้สำเร็จลุล่วง สอบได้ ตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับขอบพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์ที่ได้เมตตาให้โอวาทและก็ให้คำแนะนำกับพระสงฆ์ผู้เข้าสอบในวันนี้ทุกท่านทุกคนเรามีเวลาอีกประมาณเจ็ดนาที เพราะเวลาสอบเราจะตรงนะครับตรงนะข้อสอบก็ยังใหม่ๆ วิชานี้ก็คล้ายๆว่าเป็นเป็นข้อที่เราจะต้องนำไปปฏิบัติอย่างว่ากินข้าวแลงนี่ผิดบ่ว่าซั่น
ท่านมาบ่ ฮะ ยิ้มแล้ว ว่า
โอ้พอดีเราบ่ได้กินข้าวแลงกินแต่มาม่าก็บ่แม่นเด้ เว้าผู้สาวผิดบ่ว่าซั่น
ลึกเอารถ
เพราะเราบ่ได้เว้าผู้สาวเขาเว้าแต่แม่ฮ้าง
เอาจะนิ่มเลย
ก็บ่ได้นะต้องเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติ
ฮะ ว่ายังก็ยังเห็นมาอยู่เลย
อันนี้นี่กินมาม่าบ่ กินมื้อเดียวแต่มื้อนั้นคุณบ่
บ่
วันนี้ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาให้คำแนะนำมาให้กำลังใจมาดูแลพวกเรานะครับ
หาหน้าที่ เออโอ้ย
ต้องขอกราบขอบคุณท่านพระครู
บ่ตรงเวลาไปได้รีบไปก่อนมาได้ที่เขาบันทึกไว้อยู่
วีรธรรมสุนทร เจ้าอาวาสวัดศิริราชวัฒนา
ดาบโตไปแจกก่อน
ได้เมตตาให้สถานที่กับพวกเรา
อืม
ได้เมตตา นำลูกศิษย์ลูกหามา ทำน้ำทำอะไรให้พวกเราได้ดื่ม ทั้งสี่วัน ลูกศิษย์ของวัดศิริราชแล้วก็มี ญาติโยมที่นำเครื่องดื่มของฉันมาถวายพวกเราทั้งสี่วัน ก็บอกตั้งแต่วันแรกแล้ว ลูกไหนอยากฉันอะไรก็ เสนอแนะมาได้ ทางท่านพระครู waradham สุนทรเจ้าคณะอำเภอท่านก็ได้เมตตาเตรียมเครื่องดื่มเตรียมเนยปั่นเนยพวกนี้มาให้กับพวกเรา support เราเต็มที่ในขณะที่อยู่ในนี้สี่วัน เพื่อให้ได้สอบให้ได้ ได้สอบได้ที่สำคัญคือ เป็นการบังคับให้เราเรียนรู้ หลายคนไม่เคยอ่านหนังสือเลยไม่เรียนไม่เรียนรู้เลยว่าวินัยมีอะไรบ้างพอจะได้สอบก็บังคับให้ตัวเองได้เรียนรู้ หลังจากสอบแล้วเราก็จะจำได้เราก็จะจำได้ว่าต่อไปเราก็จะไปดูไปเรียนไปอ่านหนังสืออาจจะดูตามอาจารย์ครูหรือหนังสือตำรับตำราหรือถามครูบาอาจารย์มันก็จะเป็นการพัฒนาให้เรารู้มากขึ้น ให้เรารู้มากขึ้นซึ่งเมื่อก่อนเราจะนั่น ลืมคิดตรงนี้ไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาร่วม ดูแลพวกเราในวันนี้ก็มีท่านพระครูโสรัตน์วราภิ ท่านพระครูโสรัตน์วราภิรมย์เจ้าวัดวัดเจริญศิลป์ พระครู waradham สุนทรเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์พระครูวีรธรรมสุนทรเจ้าอาวาสวัดสิริราชวัฒนาท่านพระครู kanlaya ธรรมพัฒน์ เจ้าคณะตำบล เขตสาม เจ้าอธิการนครหิริธรรมโม เจ้าคณะตำบลเขตเขตสอง มี พระอาจารย์สุวรรณเนติโก ที่เรารู้จักในนามท่านพระอาจารย์ สัมพันธ์แต่ท่านชื่อจริงๆท่านคือพระอาจารย์สุวรรณเนติโก และมีพระอาจารย์ที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นพระที่หน้าตาดีที่สุดในเจริญศิลป์อีกรูปหนึ่งคือพระอาจารย์หล่อ พระอาจารย์สถาพรญาณวโรเจ้าวาดวัดป่าอ้อยหมูก็ได้มาให้กำลังใจกับพวกเราในการสอบในครั้งนี้แล้วก็มีอีกหลายรูปที่อยู่ด้านล่าง ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ได้มา ดูแลพวกเราในการสอบทั้งสี่วันผมคิดว่า คงจะสอบผ่านกันทุกคน คงจะสอบผ่านกันทุกคน น้อยครั้งที่มีสอบตกแต่ก็มีอยู่นะมีคนที่ไม่สนใจจริงก็สอบตกก็มีแต่น้อยมาก
เขียนหัวมันซะก่อน
ให้พวกเราตั้งใจสักนิดนึง ไม่เข้าใจจริงก็ถามครูอาจารย์ที่เดินเป็นกรรมการอยู่ก็ได้ก็จะสอบได้ อาจารย์ครับข้อสอบมาหรือยังครับ
ยังไม่ถึงเวลาฮะถึงเวลาแล้วบ่
มาแล้วครับ เราก็จะได้
โอ้ยอีกสองนาทีอย่าเฝ้าดิ
อีกสองนาที อันนี้หัวกระดาษ
เออ เขียนหัวกระดาษก่อน
เลขที่ เขียนให้เรียบร้อย วิชาวันนี้วิชาอย่าง วินัยเนาะวิชาวินัยเขียนให้เรียบร้อยดูเลข
วิชาวินัย เนี่ยภาคแปดก็บ่ลงท่อได้ก็ได้
ที่ของตัวเองให้ตรงถ้าบ่ตรงเดี๋ยวจะเป็นการสอบให้คนอื่นเด้อ
ภาคแปดก็บ่ลงท่อซะดอก
คนอื่นจะได้คะแนน
ถ้าบ่ได้เวลาเขาบ่บอกมาเลยบ่
อีกสองนาที
มาแล้วแต่ว่าบ่ทันแจกแจกบ่ได้แล้วเนาะ
บ่
ฮอดเวลาถึงจะได้แจกได้เพิ่นพิมพ์ออกมาก่อนก็ยะ
ตามเวลาเป๊ะเลย
สี่ สิบสองสี่สิบห้าเพิ่นสิปล่อย
บ่ายสามโมงถึงส่งข้อสอบได้
ปล่อยแล้วก็ นั่นไว้
ทำให้ใช้เวลาให้เต็มที่
นี่ต้องต้องวงเล็บท่อเสมอจ้ะ
เอาให้ถูกมากที่สุด เริ่มคณะกรรมการเริ่มรับข้อสอบบ่ายสามโมงตรง
แปดพอ
จึงกลับวัด น้ำเครื่องดื่มที่อยู่ในถังแช่ เอากลับไปด้วย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ว่านี่ไป เบิ่งบ้านนั่นอยู่ เบิ่งบ้าน
อีกหนึ่งนาทีคณะกรรมการจะเริ่มแจกข้อสอบ
สองมือบัดบ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว
ตรงมุ่น อืม พอเจ้าคณะอำเภอกับรองเพิ่นจังได๋ยี่สิบเก้าองค์มาเบิด
ก็จะออกมาหลายหลาย
ยี่สิบเก้ารูปส่งสอบยี่สิบเก้ามายี่สิบเก้า
ยกตัวอย่างข้อสอบ ปาราชิกสี่มีอะไรบ้าง
เพิ่นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันหน่อยกว่าเฮานะ
ไม่ออกดูได้มีอะไรก็ออก อาบัติหมายถึงเนี่ยออก อาบัติบ่แม่นชื่อหนังเด้ เป็นชื่อภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ว่าเนี่ย
แล้วหนังมันเบิ่งกัน เป็นแต่ยากบ่ลงเฮ้ย โอ้ อ๋อ
เอาเลยแจกมาเลย
ตอนนี้
ลงเวลาแล้ว
ตอนนี้
เริ่มทำข้อสอบ
มีอะไร
เห็นบอกมีหลี
ก็ดอกง่ายๆ
ข้อสอง
ง่ายว่า
อาบัติคืออะไรมีโทษอย่างไร
ไม่เติมมือง่ายเด้อ
ไล่
บ้าง
พิสูจน์ฆ่ามนุษย์
ง่ายๆ
ฆ่าสัตว์เกสาตุปตัดไว้ กระดาษ
ข้อหนึ่งกิจที่บรรพชิตไม่ควรทำมีกี่อย่างอะไรบ้างมีสองช้อย
มันก็อุปสรรคบอกอยู่เด้
มีกี่อย่างหนึ่งช้อยอะไรบ้าง
ภาษาบอกได้ก่อน
อนุศาสตร์แปด ถ้าบ่ได้ท่องมากก็บ่ได้แล้วอนุศาสตร์แปดเลย <laughs> บ่ง่ายไปได้เด้ฉันผู้บ่เคย
สอบบ่ถึงเป้า
เออ สมุดเยี่ยมมีทุกสนาม เจ็ดตุลาคมสองห้าหกห้า เวลา สิบสามนาฬิกาเปิดสอบตาม เวลาของแม่กองธรรมสนามหลวง พร้อมกันทั่วราชอาณาจักรวันสุดท้ายของการสอบเป็นวิชาวินัย